สวัสดีครับทุกคนแหมมาพบกันอีกแล้วครับแหมผมก็สรรหาเหลือเกินนะครับของที่จะมารีวิวให้ทุกคนดู แบบ Pure Unbox เลยนะครับไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอะแกะมาก่อนนะครับสำหรับ Pure Unbox จะมีบางอันนะครับที่แกะมาแล้วแล้วก็มารีวิวแต่ว่าก็น้อยนะครับเพื่อจะมา ทำแบบเนี้ยเพราะว่า จะได้รู้นะครับว่าเวลาเราซื้อของอะไรมาแล้วเรามาแกะเนี่ยมันจะพบกับอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นถ่านชาร์จนะครับ LADDA นะครับแม่ของ iKea นั่นเองนะครับ 750 มิลลิแอมนะครับอันนี้เป็นขนาด A 3 ตัวหรือว่าตอง A หรือว่า AAA นะครับคือก้อนเล็กนั่นเองนะครับก้อนเล็กกว่าเนี่ย ก้อนเล็กกว่า AA นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ 1.2 โวลต์นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปใช้มากกว่านี้ที่บางอันก็ require ว่า 1.5 โวลต์นะครับก็อันนี้ก็ข้ามไปนะครับอันนี้มันแค่ 1.2 โวลต์เท่านั้นนะครับ 750 มิลลิแอมถามว่าเยอะไหม ผมว่าพอสมควรนะครับพอสมควรทีเดียวข้อสำคัญคือ ready to use ครับคือมันมีไฟเก็บ มาบ้างแล้วนะครับอาจจะไม่ถึง 100% แต่ว่า มันก็มีนะครับสามารถที่จะเอาไปใส่ใช้ได้เลยคือไม่ต้องชาร์จนะครับเขาเขียนมาแบบนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะมีไฟในนี้เท่าไหร่นะครับแต่เขาเขียนมาอย่างนี้คือ แกะห่อปุ๊บใช้ได้เลยครับไม่ต้องมานั่งชาร์จอีกรอบหนึ่งอาจจะเหลือ 50% หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เขียนอยู่แล้วนะครับว่า rechargeable นะครับ คือหมายความว่าเอาไปชาร์จได้นั่นเองนะครับก็นี้ก็เป็น แบต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่พวกของเล่นไฟฉายจอยอะไรแบบนี้นะฮะ คือมีมอก.ด้วยสำคัญเลยนะฮะ อันนี้ผมจะ แกะออกมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับ การแกะก็ง่ายๆครับอันนี้เลยเขาจะมีรอย ปุรอยประอยู่นะครับก็ผมไม่เคยแกะเหมือนกันนะก็ดึงครับขาดจนได้แม่ แรงดีไม่มีตก อันนี้ก็คือได้มา4ก้อนนะครับราคาเนี่ยก็ไม่โหดมากนะฮะคือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับเนี่ย4ก้อนเนี่ยแกะออกมานะครับ ถามว่าเดี๋ยว จะยังไงจะมีอะไรกับยี่ห้ออื่นหรือเปล่าอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ราคาเนี่ยหลักสิบนะครับต่อก้อนนะฮะเพราะฉะนั้น มันคุ้มค่าครับ มันคุ้มค่าทีเดียวถ้าเทียบกับคุณไปซื้อหลักสิบเหมือนกัน ถูกกว่าประมาณ หลายเท่าอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็เก็บไฟได้ไม่ดีเท่าอันนี้แต่มันใช้ได้นะผมเคยลองแล้วนะ มียี่ห้อในที่ขายตามออนไลน์มากมายนะครับก้อนละ น้อยกว่า หลักสิบก็มีนะครับ คือ หลักหน่วยเลยนะฮะ คือก็มีแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมอันนั้นมันใช้ได้ครับ แต่ว่ามันไม่อึดเท่าอันนี้นะฮะ อันนี้คือตอง A ที่ผมบอกนะครับ A 3ตัวนะครับ คือก่อนหน้านั้นผมมีอีกรุ่นหนึ่งให้ดูเลย เป็น LADDA เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ย มันจะแค่ 500 มิลลิแอมนะ อันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะ ผมเป็นแฟน iKea ตัวยงเลยนะบอกเลย คือตั้งแต่ห้างมาเปิด ที่เมืองไทยใหม่ๆเนี่ย ผมก็เดินจนเขาเรียกว่าอะไรอะ iKea Family เนี่ยมีได้มาแบบบัตรแข็งเนี่ย น่าจะรุ่นแรกๆเลยครับ แหมผมอยากเอามาโชว์แต่ว่าเกรงใจนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาน่าจะโชว์ผ่านแอปไปละ แต่ผม ดันใช้บัตรแข็งอยู่นะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นความคลาสสิกนะครับ เวลาหยิบขึ้นมาดูเนี่ย คนอื่นไม่มีนะฮะ ไม่มีผมบอกเลยว่ายุคนี้น่าจะเป็นอยู่ในแอปเปิดโชว์แล้วนอกเรื่องทำไมเนี่ยอ่ะเอาให้ดูว่ามันเคยมี 500 มิลลิแอมมาก่อนนะครับ แล้วผมไปเห็นบางที่เนี่ย เคยขาย 900 มิลลิแอมก็มีนะครับ แต่ที่ขายล่าสุดตอนเนี้ยที่ใน iKea เขานะ คือ 750 มิลลิแอมที่เท่าที่ผมเห็นนะครับ แต่อาจจะมีมากกว่านี้ก็ไม่ทราบได้ อาจจะต้องเดินดูดีๆหน่อยแต่ผมได้นี้มานะครับ อันนี้เขาก็จะบอก ข้อห้ามอะไรต่างๆ ก็ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็มีแบบ นะ มก.สำคัญเลย เยี่ยมยอดจริงๆถ้ายังไงเดี๋ยวผม ลองวัดไฟเลยดีกว่าไหม นะ เดี๋ยวขอไปหยิบแคลมนิดนึงนะครับ ขอโทษทีคือแบบไม่อยากตัดต่อนะฮะ อุ้ย ชนกล้องสั่น ผมจะโชว์ให้เห็นนะครับว่ามันมีไฟอยู่จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้วัดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ หัวลอยเลยแล้วกันนะ เอาให้เห็นเลยว่าถ้ามีเนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่ประมาณ ที่เท่าไหร่ 1.2 นะ ใช่ไหม ลองดูนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหน้าแหกไหมนะ เฮ้ย 1.3 เลยว่ะ ก็หมายความว่ามันน่าจะเกินมาจึงนึงนะครับ คือไฟสุดอะทุกคน เอาก้อนนี้ไม่โดน โดนไหม1.3 นะครับ 1.308 ไม่โดนอีก โอ้โห สุดยอดอ่ะ คือแบบ อ่ะ เดี๋ยวหาว่าสายผมอำนะ นี่นะ เนี่ยมาจากนี่เลยนะ คือแบบ เฮ้ย คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมวัดให้ดูอีกฝั่งก็ได้ เดี๋ยวไม่เชื่ออีก นะ เดี๋ยวเกิดดราม่าอะไรกันเยอะนะครับ หรือว่าผมจะดราม่าเองก็ไม่รู้ เนี่ย ทุกคนดูดิ คือแบบ คือถ้าเป็นแบต NMC ที่ผมเคยนำเสนอนะ ไม่ต้องมา balance เลยนะ แม่งเท่ากันมาตั้งแบบขนาด ห่อแค่นี้พลาสติกก็ไม่มีนะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้าเทียบกับอะไรอะ พวกยี่ห้อ ไม่อยากบอกชื่อนะ คือถ้าเทียบกับยี่ห้อพวก ที่เขา การันตีว่าไม่คายประจุแล้วกันนะ อันนี้ผมว่า <laughs> สูสีว่ะเฮ้ย คือแบบ มันไม่ต้องคืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเกือบเต็มนะ เสียดายที่ผมวัดแอมไม่ได้นะครับ จะได้รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะคลิปนี้ยาวแล้ว เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ไปซื้อแล้วกันนะครับ ราคาหลักร้อย เท่านั้นนะฮะ ย้ำว่าหลักร้อยเท่านั้นนะครับ คือ ให้500ไปมีทอนเพียบอะนะ เอาเป็นว่าไปหาดูราคาแล้วกัน จริงๆราคาผมบอกเลยก็ได้อะ199 บาท แต่ใครอยากจะซื้อก็ตามออนไลน์อาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อย เพราะว่า ค่าหิ้วเขานะครับ ก็เอาเป็นว่า นะ ใครสนใจก็ลองดูแล้วกัน ประสิทธิภาพนี้ผมบอกเลยว่า โอเคอะเพราะว่าผมเอามาใส่พวกแคมมิเตอร์เมื่อกี้ครับ แม่งโคตรกินไฟนะฮะ ที่เป็นจอแบบเนี้ยวัดแอมอะไร เนี่ยผมใช้อันเนี้ย นะ แล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอึด พอได้สักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องชาร์จทีนึงครับ แต่อันนี้ถือว่าโอเคละ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ